สอนแบ่งปันวิธีสร้างแพทเทิร์นกระโปรงทรง เอ เป็นกระโปรงป้ายหลอกมีจีบเดฟสามจีบนะคะ ดูการแยกแพทเทิร์นท้ายคลิปสาธิตการวางผ้าให้ดูด้วยนะคะสำหรับมือใหม่ วางผ้าแบบไหนช่วงตกแยกจีบเดฟจะได้ออกมาสวยๆนะคะ ไปเรียนรู้วิธีสร้างแพทเทิร์นไปพร้อมๆกันกับก้อยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยทางช่อง Warunee channel วารุณีสอนสร้างแพทเทิร์นเป็นช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ
พื้นฐานขึ้นมาก่อนนะคะ สร้างกระโปรงมาตรฐานพื้นฐานของเราขึ้นมาก่อน จะสร้าง เกล็ดด้านหน้าเกล็ดเดียวก็ได้หรือสองเกล็ดก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นคลิปที่ก้อยสร้างกระโปรงมาตรฐานขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนๆไปดูที่ EP เก้าสิบแปด นะคะ อันนี้ก้อยลอกออกมาแล้วนะ ก้อยลอกออกมาแล้วเป็นกระโปรงชิ้นหน้านะคะ เป็นกระโปรงชิ้นหน้า ชิ้นหลังก็ปกติทั่วไปติดซิปหลังนะคะ อันนี้เส้นสะโพกเล็กเส้นสะโพกใหญ่ เราจะใช้ ชิ้นหน้านะคะ เส้นตรง ตีเอบานออกไปสองเซนครึ่งถึงสามเซนนะคะ ตัวนี้ก็ทำเกล็ดเดียวนะคะ ก็ทำเกล็ดเดียว จะตีบาน A ออกไปสามเซนนะคะ วัดจากเส้นเส้นตรงของกระโปรงออกไปสามเซนนะคะ แล้วตีบาน ใช้ไม้บรรทัดเลยนะคะ ตีเขาออกไป ให้เข้าพอดีสวยนะคะ ให้เข้าพอดีสวยความบานของกระโปรงนะคะ ความบานของกระโปรง อันนี้ได้แล้วทรงเอ เราจะแต่งเส้นเอวนะคะ พับเกล็ดแต่งเส้นเอว ค่ะ วัดมา วัดลงมาจากเส้นเอวลงมาครึ่งเซนนะคะ ขีดแต่งเส้นเอว นะคะ ได้แล้วตัดออก นะคะ ตัดออกไปเลย เป็นทรง เอ นะ ทีนี้เราจะลอกออกมาเต็มแผ่นนะคะ เราจะลอกแผ่นนี้ออกมาเต็มแผ่นเป็น เราจะแยกเดฟนะคะ เราจะแยกเดฟ ใช้กระดาษแยกเต็มแผ่น ก๊อปปี้กระดาษก่อนนะคะ อันนี้จะทำเฉพาะชิ้นหน้านะคะ เพราะว่าเขาจะมีเดฟเฉพาะชิ้นหน้า ชิ้นหลังก็ธรรมดาทั่วไปนะคะ ความยาวแล้วแต่เรานะคะ ความยาวแล้วแต่เรา ก๊อปออกไป เพื่อเราจะแยกเดฟนะคะ กิ้งเกล็ดออกไป ตรงชายฝั่งข้างล่างไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะทำโค้งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่า นี่เรียบร้อย เส้นสะโพกเส้นหน้าท้องเส้นเกล็ดนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นกลางหน้านะคะ ตรงนี้เป็นแผ่นหน้าทั้งผืนนะคะแผ่นหน้าทั้งผืนที่เราลอกออกมา ตรงชายกระโปรงเขาจะ มาวัดลงมาห้าเซนนะคะวัดลงมาจากเส้นเอวห้าเซนนะคะจากเส้นเอวลงมาห้าเซนค่ะแล้วเราก็ขีด แต่งเส้นนะคะแต่งเส้น แผ่นนี้จะเป็นเส้นตรงเส้นเต็มของกระโปรงนะคะเส้นเต็มของกระโปรงชิ้นหน้าเราตีเส้นนะคะแล้วเราก็โค้งนะคะใช้ไม้บรรทัด จะโค้งชายเพราะว่าชายเขาโค้งนะเราจะแต่ง ใช้ไม้บรรทัดโค้งหรือว่ามือเราวาดเลยค่ะเอาที่เราสวยเอาที่เราพอใจนะคะ ความเหมาะสมอยู่ที่เรานะคะ เรามองว่าสวยเลย อันนี้ค่ะ แต่ง วัดจากเส้นเอวลงมาห้าเซนนะคะแล้วก็ขีดเส้นตรงลงไป ค่ะ แต่งเส้นเอวนะคะ ตรงเกล็ด เราจะปิดนะคะเกล็ดนี้เราจะปิด ตัดตรงนี้ออกไปก่อนนะคะเราจะขีดเส้น ปิดเกล็ดเลยค่ะ แยกจีบ นะคะประมาณสามจีบ ห่างกันอยู่ที่ หนึ่งนิ้วนะคะหนึ่งนิ้วหนึ่ง ห่างกันอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ จีบที่สอง ดูความเหมาะสมนะคะจีบของเรานะคะ ตรงนี้จีบเขาจะไม่ได้ขึ้นมาถึงด้านเส้นสะโพกตรงนี้ก็จะไม่ปิดเกล็ดนะคะเดี๋ยวก็จะเก็บสะโพกนะคะ จะปิดเฉพาะเกล็ดด้านนี้นะคะ อันนี้เราแก้ไขได้นะคะเราแก้ไขได้ นะ วัดเกล็ดเราความกว้างของเกล็ดเราเท่าไหร่ความกว้างตรงนี้เกล็ดเราเท่าไหร่เราวัดเข้ามาเลยค่ะ วัดความกว้างอันนี้สองเซนนะคะเราก็วัดจากเส้นข้างตรงนี้เข้ามาสองเซนเราโค้งเส้นใหม่เลยค่ะ อันนี้มันเป็นเส้นป้ายหน้าหลอกไม่ต้องกลัวว่าจะฟิตหรือหลวมนะคะเพราะว่าเขามีตัวไหนที่เรายึดอยู่แล้วนะคะ โค้งเลยค่ะ อ่าเราจะตัดออกไปอันนี้ไม่เอาแล้วนะคะเราจะตัดตรงนี้ออกไป จะปิดเฉพาะฝั่งนี้ ทุกอย่างแก้ไขได้นะคะนี่ค่ะ อ่าทีนี้เราก็จะแยกจีบนะคะเราจะแยกแพทเทิร์น จีบเขาจะไปตรงไหนมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราขีดไว้ตั้งแต่แรกขึ้นอยู่กับที่เรานำเขานะคะเส้นที่เราขีดนำ นะคะเส้นที่เราขีดนำ อ่า เกล็ดนี้เราไม่เอาแล้วนะคะเวลาเราไปตัดขีดไปเลยเพราะเราเก็บข้างเข้ามาแล้วนะเราเก็บข้างเข้ามาแล้วไม่เอาแล้วค่ะ ตัดแยกเลยค่ะ จีบก็จะแยกอยู่ที่ห้าเซนนะคะ ห้าเซนทุกเกล็ดเลย เวลาเราแยกนะคะเวลาเราแยกคือเส้นกลางหน้ากลางหน้าเราก็ดูด้วยนะคะ เราจะต้องมีเส้นกลางเส้นนำไว้ก่อน ขีดตรงไว้ก่อน นี่ค่ะ เอาเส้นนี้เป็นหลักก่อน เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆวิธีวางผ้าด้วยนะคะจะบอกวิธีวางผ้าด้วย ยึดเข้าไว้ก่อนจีบแรกนะคะยึดเข้าไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องดิ้นไปดิ้นมา ห้าเซนค่ะห้าเซนนะคะจีบห้าเซนนะคะวัดออกมาห้าเซน ห้าเซน ห้า ซีเอ็ม ค่ะ ห้าเซน จีบนี้ก็ห้าเซนเช่นกันนะคะห้า ซีเอ็ม จากจุดนี้มาจุดนี้ห้าเซนนะคะห้าเซน แล้วก็วางให้ได้จังหวะอย่าดึงนะคะอย่าดึงตรงนี้ให้เขาหิ้วมานะคะต้องวางให้เขาให้พอดีนะคะนี่วางตบกระดาษให้เขาแบบเรียบๆนะคะอย่าดึงอย่างนี้นะคะอ่าเรากะว่าตรงนี้ห้าเซนเนาะ แล้วก็ ติดก๊อตเทปเลย นี่ค่ะเราก็ติด พอประมาณนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จีบต่อมาก็ห้าเซนเช่นกันค่ะ อ่าติดไว้ ตรงนี้เราก็อย่าดึงนะคะเหมือนเดิมอย่าดึงค่ะค่ะ เดี๋ยวจะตัดออกไป เดี๋ยวจะวางผ้าให้ดูด้วยนะคะ แต่จะไม่ได้ตัดให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะจะไม่ได้ตัดให้ดูนะ ตรงนี้ที่เราแยกเรียบร้อยนะคะเราก็จะแต่งจีบ นะคะ แต่งเราจับจีบดูซิว่าเขาได้อย่างที่เรา ต้องการไหมนะคะ นี่ค่ะ ไม่เลย แล้วก็ขีดที่เส้นเอวนะคะอันนี้ข้าง เราก็ตัดออกไปเลยค่ะตัดออกไปเลย นะคะอันนี้ข้าง เดี๋ยวอันนี้เราติดไว้ก่อน อ่าอันนี้จีบได้แล้วนะ อันนี้จีบ ตัวกระโปรงของชิ้นหน้านะคะตัวอันนี้ชิ้นหน้าของเรา อันนี้ต่างหากเนาะไอ้ที่เราแยกเดฟก็ต่างหากก็เราก็ก๊อปออกไปแยกเดฟต่างหากส่วนนี้คือตัวด้านในคือตัวชิ้นหน้าด้านในนะคะสมมุติว่าเราตัดผ้าแล้วเรียบร้อยทบผ้านะคะเราอันนี้วางสันทบผ้าเนาะชิ้นหน้าชิ้นหลังเราก็ตัดปกติต่อกลางหลังติดซิปหลังนะคะตัดปกตินะคะทรงเออันนี้เป็นชิ้นหน้าเราตัดผ้าอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะตัดผ้าแล้วเรียบร้อยเราก็จะกางผ้าออกมาอย่างนี้เนาะเราก็เย็บเกล็ดนะถูกต้องไหมคะเราก็เย็บเกล็ด เย็บเกล็ดให้เรียบร้อย เย็บเกล็ดให้เรียบร้อยตั้งตะเข็บหน้าตรงกลางหน้าทำสัญลักษณ์ไว้เลยนะคะกลางหน้าเราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้ปกติของเรานะคะ ชิ้นที่เราแยกเดฟนะคะคือชิ้นกลางหน้าตรงนี้เราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้อันนี้สมมติว่าตัดผ้าแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะวางให้ดูอีกทีนะคะ เราก็นำชิ้นนี้มา ทาบ เนาตะเข็บข้างของฝั่งขวานะคะให้ติดกันนะคะตัวไหนเราต้องเย็บเกล็ดก่อนนะคะแล้วก็ จับจีบอย่างนี้ลักษณะนี้นะคะแล้วก็เนาตะเข็บข้างติดกันเราก็เย็บริม นะคะเย็บริมส่วนที่โค้งที่เว้ากลางหน้าเนาติดกันตรงจีบเดฟนะคะตรงเอวเขาจะฝังตรงข้างนะคะฝังตรงข้างๆตรงนี้เข้ามาจากเส้นเอววัดลงมาห้าเซนเขาก็จะฝังตรงนี้เราก็จะเข้าตะเข็บข้างส่วนชิ้นนี้ก็จะเปิดนะคะในส่วนของเดฟนะคะ ชิ้นลอยข้างบนเขาก็จะเปิดนะคะ อันนี้มองเห็นกันอยู่เนาะเขาก็จะเปิด นะคะเราก็จะมีตัวในยึดนะคะ อันนี้เขาก็จะเปิดแบบลักษณะนี้เราจะวัดจากเส้นเอวลงมาห้าเซนนะคะแล้วก็ขีดแต่งขีดโค้งแล้วก็มาขีดเส้น ขีดเส้นเพื่อที่เราจะแยกเดฟนะคะอันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะวางวิธีวางผ้านะคะอยากให้เดฟออกมาสวยรอนสวยเดี๋ยวก็จะบอกวิธีวางผ้า นะคะ วิธีวางผ้าของชิ้นเดฟด้านบนนะคะเราจะวางยังไงให้ ให้เดฟเข้ารอนสวยนะไม่ฝืนนะคะ ตรงเส้นกลางหน้าที่เราขีดเอาไว้ตั้งแต่แรกเพื่อนๆอย่าลืมนะเส้นกลางหน้าตรงนี้ เนี่ยนี่เลย นี่ค่ะเส้นกลางหน้า อันนี้เราจะตัดแผ่นเดียวนะคะไม่ต้องทบผ้านะคะเดี๋ยวก็จะวางสาธิตการวางผ้าให้เพื่อนๆมือใหม่ดูนะคะ จะวางผ้าให้ดูนะคะวิธีวางผ้า กางผ้าออกมาเลย ตัวนี้ จะเป็นเส้นริมผ้าถูกต้องไหมคะตามยาวของผ้า นะคะตามยาวของผ้านี่คือตามยาวนี่คือผ้าขวางเวลาเราวางนะคะเวลาเราวางเราต้องการให้เดฟเข้ารอนสวยนะ ตรงชิ้น กลางหน้า ตรงนี้ให้เป็นเส้นตรงด้านบนด้านบนของเส้นเอวอันนี้คือด้านบนนะคะ ด้านบนเส้นเอว เราวางเกณฑ์ผ้าตามนะคะวัด จากตรงนี้มา ผ้าตามให้ตรงนี้ให้เขาเป็นผ้าตามนะคะวัดจากริมผ้ามาเลยเท่าไหร่ตีเป็นเส้นขนาดสิบสองนิ้วสิบสองนิ้ว วางเป็นเส้นตามถูกต้องไหมคะ เป็นเส้นตามเสร็จ เรายึดด้านบนเอาไว้เลยนะคะเรายึดด้านบนเอาไว้ ส่วนตรงที่เขาเป็นเกล็ดเป็นจีบนะคะเขาจะตกเกณฑ์ผ้าเฉลียงเกณฑ์สี่สิบห้าองศาพอดี เห็นไหมคะตรงนี้จะเป็นผ้าเกณฑ์เฉลียงจะเป็นตรงจีบของเดฟนะคะอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะคะตรงที่เราจะจับจีบตรงนี้เขาจะตกเป็นเกณฑ์ผ้าเฉลียงตรงนี้ เกณฑ์สี่สิบห้าองศาคือหนึ่ง สอง สามนะคะตรงมุมของเส้นกลางหน้าด้านบนนะคะให้เราวางผ้าตาม วัดจากมุมผ้ามาเท่าไหร่ นี่ตรงจุดนี้มาจุดนี้ ระหว่างจุดนี้คือเส้นกลางหน้าอยู่แล้วนะคะเราเรามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เราสร้างแพทเทิร์นตั้งแต่แรกนะคะเนี่ยว่าตรงนี้จากมุมผ้ามาจากจุดนี้มาจุดนี้เนี่ยให้เท่ากันแล้วก็ปักเข็มหมุดไว้เลยส่วนที่เหลือของเกล็ดของเดฟเขาจะไปตรงไหนเรื่องของเขาเขาจะตกผ้าเกรนเฉลียงสี่สิบห้าองศาพอดีเวลาเราไปตัดเวลาเราไปเย็บ เย็บกับตัวในอ่ะตรงนี้เขาจะเป็นรอนสวยนะคะอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนค่ะชิ้นหลังเราก็ตัดปกตินะคะชิ้นหน้าเราก็ตัดทบปกติแล้วก็มาเย็บแล้วก็มาตัดชิ้นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เย็บริมให้สวย เย็บริมให้สวยนะคะแล้วก็จับจีบ มาเย็บทาบ กับชิ้นด้านหน้านะคะลองทำดูนะคะเพื่อนขาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปพอจะมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ